เมนูบริหารงบประมาณ ประกอบด้วยสามเมนูย่อย คือการบริหารงบประมาณสพท การวางแผน การเงินและบัญชี หากโรงเรียนใดยังไม่เปิดใช้งานในเมนูการบริหารงบประมาณสพท จะปรากฏเพียงสองเมนู คือการวางแผน การเงินและบัญชี เลือกเมนูการวางแผน โครงสร้างของระบบจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ และกลุ่มไม่ใช่เจ้าหน้าที่ กลุ่มที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าถึงเมนู รายงานโครงการ ซึ่งมีรายละเอียดของโครงการต่างๆ กลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่จะมีเมนูสำหรับการทำงาน คือ เมนูการตั้งค่าระบบ โครงการ และรายงานโครงการ ตั้งค่าระบบเป็นสิทธิ์ของผู้ดูแลการ ตั้งค่าระบบเป็นสิทธิ์ของผู้ดูแลระบบการวางแผน ประกอบด้วยเมนูย่อย คือการกำหนดเจ้าหน้าที่ กำหนดปีงบประมาณ กำหนดยุทธศาสตร์ การกำหนดเจ้าหน้าที่จะเป็นการให้สิทธิ์กับเจ้าหน้าที่ระบบการวางแผน ให้สามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ระบบการวางแผน สามารถเพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูล และลบข้อมูลได้ การกำหนดปีงบประมาณ เพื่อทำการเพิ่มปีงบประมาณในปัจจุบัน โดยการคลิกที่ เพิ่มปีงบประมาณ เลือกปีทำงานปัจจุบัน เลือกใช่ การกำหนดยุทธศาสตร์ โดยการเพิ่มยุทธศาสตร์ของปีงบประมาณปัจจุบัน ตามแผนปฏิบัติราชการของสถานศึกษา หลังการตั้งค่าระบบแล้ว จึงมาบันทึกโครงการ โดยเมนูโครงการจะประกอบด้วยสองเมนู คือการกำหนดโครงการ และแนบเอกสารโครงการ การกำหนดโครงการ เป็นการบันทึกรายละเอียดต่างๆของโครงการ เช่น กลุ่มงาน ยุทธศาสตร์ ชื่อโครงการ วันเริ่มต้น และวันเริ่มต้นและสิ้นสุดโครงการ จำนวนเงินที่ได้รับจัดสรร และหัวหน้าโครงการ ทำการเพิ่มโครงการ โดยการคลิกที่เพิ่มข้อมูลหลังการบันทึกโครงการแล้ว จึงมาบันทึกกิจกรรมในโครงการ โดยการคลิกเพิ่มกิจกรรมในโครงการนั้นๆ และใส่รายละเอียดของกิจกรรม เมนูแนบเอกสารโครงการ เป็นการบันทึกข้อมูลรายละเอียดของโครงการ ที่เป็นเอกสาร ซึ่งควรแนบเอกสารที่เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ไปกับโครงการด้วย เมนูรายงานโครงการประกอบด้วย ห้า เมนูย่อย คือ โครงการตามปีการศึกษา โครงการตามปีงบประมาณ จำแนกกลุ่มงาน โครงการตามปีงบประมาณ จำแนกยุทธศาสตร์ รายงานผลการดำเนินงาน และตรวจสอบการจัดสรรงบประมาณ เมื่อดำเนินการบันทึกข้อมูลรายละเอียดโครงการ และกิจกรรมต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าเมนูการเงินและบัญชี โครงสร้างของระบบจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ และกลุ่มไม่ใช่เจ้าหน้าที่ กลุ่มที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าถึงเมนูรายงาน ซึ่งมีรายละเอียดของการเงินและบัญชี และกลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่จะมีเมนูสำหรับการทำงาน คือการตั้งค่าระบบ ทะเบียนรับเงิน ขอเบิกหรือขอยืมเงิน ทะเบียนจ่ายเงิน เปลี่ยนแปลงสถานะ และรายงาน การตั้งค่าระบบเป็นสิทธิ์ของผู้ดูแลระบบการเงินและบัญชี ประกอบด้วยรายการเมนูคือ เจ้าหน้าที่การเงิน ปีงบประมาณ ประเภทหลักของเงิน ประเภทย่อยของเงิน และรายการจ่าย การกำหนดเจ้าหน้าที่การเงิน เป็นการกำหนดสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่การเงิน ซึ่งสามารถดำเนินการในเรื่องการควบคุมเงิน เช่น การรับเงิน การขอเบิกหรือขอยืม การจ่ายเงิน การเปลี่ยนแปลงสถานะ ตลอดจนสิทธิ์ในการลบ และแก้ไขข้อมูล ในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบ เมื่อต้องการเพิ่มเจ้าหน้าที่ ให้คลิกที่เพิ่มเจ้าหน้าที่ โดยเลือกบุคลากรที่ต้องการเพิ่มชื่อ และกดใช่ในรายการที่ต้องการให้ดำเนินการ หรือกดไม่ใช่ในรายการที่ไม่ต้องการให้ดำเนินการ และเลือกตกลง ระบบจะประมวลผลให้สิทธิ์กับบุคลากรที่ต้องการเพิ่มข้อมูลนั้นทันทีการกำหนดปีงบประมาณ เป็นการกำหนดปีงบประมาณ เพื่อการปฏิบัติงานระบบการเงินและบัญชี โดยคลิกที่เพิ่มปีงบประมาณ กดเลือกใช่ เป็นปีการทำงานปัจจุบัน และเลือกตกลงประเภทหลักของเงินที่สถานศึกษาได้รับทั้งหมด แบ่งเป็น เงินนอกงบประมาณ เงินงบประมาณ เงินรายได้แผ่นดิน วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ซึ่งหน้านี้ไม่สามารถปรับหรือแก้ไขได้ประเภทย่อยของเงิน แสดงรายละเอียดของประเภทย่อยของเงินในแต่ละประเภท ซึ่งประกอบด้วยเงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้แผ่นดิน โดยแยกประเภทของเงินที่สถานศึกษา มีการรับจ่ายเงิน สามารถทำการลบ แก้ไข เพิ่มข้อมูลได้ เมื่อต้องการเพิ่มข้อมูล ให้คลิกที่เพิ่มข้อมูลรายการจ่าย เป็นการแสดงประเภทรายการจ่าย ตามงบรายจ่ายที่ใช้จ่ายเงิน เช่น งบบุคลากร งบดำเนินงาน และงบลงทุน สามารถทำการลบ แก้ไข หรือเพิ่มข้อมูลได้ เมื่อต้องการเพิ่มข้อมูล ให้เลือกที่เพิ่มข้อมูลกรอกรายละเอียดการจ่าย ที่ต้องการเพิ่ม พิมพ์รหัสประเภทของรายการจ่าย แล้วพิมพ์ประเภทรายการจ่ายที่ต้องการ คลิกตกลง หลังการตั้งค่าระบบแล้ว จึงมาบันทึกเมนูทะเบียนรับเงิน โดยเมนูทะเบียนรับเงินประกอบด้วยสามเมนูย่อย คือ เงินนอกงบประมาณ เงินรายได้แผ่นดิน และการรับแจ้งการจัดสรรงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ ใช้บันทึกกรณีรับเงินนอกงบประมาณทุกประเภท ที่สถานศึกษาได้รับ และสามารถตรวจสอบการรับเงินในแต่ละประเภทได้ด้วย เมื่อต้องการบันทึกข้อมูล การรับเงินเข้า ให้คลิกที่เพิ่มรายการรับ แล้วบันทึกข้อมูลตามรายละเอียดของแต่ละประเภทเงินที่รับเข้ามาดังตัวอย่าง เงินรายได้แผ่นดิน ใช้บันทึกการรับเงินรายได้แผ่นดินทุกประเภท เมื่อต้องการบันทึกการรับเงิน ให้คลิกที่เพิ่มรายการรับ แล้วบันทึกข้อมูลตามรายละเอียดที่ปรากฏ เมนูรับแจ้งการจัดสรรงบประมาณ ใช้บันทึกรับเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งสถานศึกษา ต้องส่งหลักฐานการเบิกเงินไปที่ต้นสังกัด เมื่อต้องการบันทึกรายการรับเงินจัดสรร ให้คลิกที่เพิ่มรายการรับ ที่เอกสาร ใช้เลขที่หนังสือที่ได้รับแจ้งจัดสรรงบประมาณจากต้นสังกัด ชื่อรายการที่ได้รับจัดสรร จำนวนเงิน และรายการจ่ายตามรายการแจ้งการจัดสรร เมนูขอเบิกหรือขอยืมเงิน ประกอบด้วยสองเมนูย่อย คือ ทะเบียนขอเบิกหรือขอยืม และการคืนเงินโครงการ ทะเบียนขอเบิกหรือขอยืม เปรียบเสมือนทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกเงิน ที่สถานศึกษาใช้บันทึกการรับเอกสาร ขอเบิกตามปกติ เมื่อได้รับเอกสารขอเบิก ให้คลิกที่ลงทะเบียน แล้วบันทึกข้อมูลตามรายละเอียดที่ปรากฏ เช่น ที่เอกสาร รายการขอเบิก โครงการ กิจกรรม จำนวนเงิน ประเภทรายการจ่าย และชื่อผู้ขอเบิก หรือขอยืม ระบบจะประมวลผลการตัดเงินตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด คืนเงินโครงการ ใช้บันทึกกรณีที่ต้องการคืนเงินเข้าโครงการ หรือกิจกรรมตามเดิม เมื่อต้องการคืนเงินโครงการ ให้คลิกที่ลงทะเบียน แล้วบันทึกข้อมูลรายละเอียดเงินที่ส่งคืน เมนูทะเบียนจ่ายเงิน ประกอบด้วย สาม เมนู คือ เงินนอกงบประมาณ เงินรายได้แผ่นดิน และเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร เงินนอกงบประมาณ ใช้บันทึกการจ่ายเงินนอกงบประมาณในแต่ละประเภทย่อยของเงิน เมื่อต้องการบันทึกการจ่ายเงิน ให้คลิกที่เพิ่มรายการจ่าย แล้วบันทึกข้อมูลตามรายละเอียดการจ่ายเงิน เงินรายได้แผ่นดิน ใช้บันทึกกรณีมีการนำส่งเงินรายได้แผ่นดินเข้าคลัง หรือส่งต้นสังกัด เมื่อต้องการบันทึกการจ่ายเงิน ให้คลิกที่เพิ่มรายการจ่าย แล้วบันทึกข้อมูลตามรายละเอียดที่ปรากฏ เงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร เป็นการบันทึกการควบคุมการส่งหลักฐานการเบิกเงินงบประมาณ ที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่ ตามหลักฐานการขอเบิกในแต่ละครั้ง แต่ละรายการที่ได้รับการจัดสรรเงิน เมื่อต้องการบันทึกรายการ ให้คลิกที่เพิ่มรายการ แล้วบันทึกข้อมูล เมนูเปลี่ยนแปลงสถานะ ประกอบด้วยสองเมนูคือ เงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้แผ่นดิน เป็นการบันทึกการเปลี่ยนแปลงสถานะเงิน ในสถานะที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น นำเงินสดฝากธนาคาร ถอนเงินฝากธนาคารเป็นเงินสด เงินนอกงบประมาณ เป็นการบันทึกการเปลี่ยนแปลงสถานะเงินนอกงบประมาณ เมื่อต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงสถานะเงิน ให้คลิกที่เพิ่มรายการ แล้วบันทึกข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสถานะเงิน เมนูรายงาน เป็นการสรุปผลที่ได้จากการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมด โดยแยกเป็น หนึ่ง การตรวจสอบการจัดสรรงบประมาณ สอง รายงานใช้จ่ายตามโครงการปีการศึกษา สาม รายงานใช้จ่ายตามโครงการปีงบประมาณ สี่ รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ห้า รายงานเงินคงเหลือประจำวันมัธยม หก รายงานเงินคงเหลือประจำวัน เงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร เจ็ด สมุดเงินสด แปด รายงานเงินนอกงบประมาณ เก้า รายงานเงินรายได้แผ่นดิน สิบ รายงานเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร สิบเอ็ด รายงานการใช้จ่ายจำแนกตามประเภทรายการจ่าย และ สิบสอง เอกสารการเงินและบัญชี